สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เราจะเคลื่อนนะครับเคลื่อนรถ ยานแม่ของเราเนี่ยไปในพื้นที่นะครับแล้วก็พยายามเอารถยานแม่จอดในประตูที่ใกล้ ทางออกที่สุดนะครับเพื่อที่จะ ลดขั้นตอนหรือลดกระบวนการในการพาน้องเดินซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ ควบคุมยากนะครับเพราะน้องเองก็ไม่เคยก้าวออกมาจากตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราเองต้องทำอย่างรอบคอบแล้วก็ล่าสุดก็มีการวางแผนกันว่า จะ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็จะใช้วิธีแบบนุ่มนวลที่สุดก็คือใช้วิธีให้น้องเข้ามาอยู่ในกล่องนะครับซึ่ง3วันที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้หยุดเลยเราออกแบบกล่องนะครับซึ่งเป็นลักษณะกล่อง จะว่าไปว่าจะคล้ายไหนก็คือทั่วๆไปเวลาเขาย้ายช้างที่แอฟริกาหรือว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะใช้ลักษณะเขาเรียกว่า เป็นกล่องให้ช้างเข้าไปถ้านึกก็อยากจะให้โยงไปถึงว่าเหมือนตอนที่มุทุราชาเดินทางมาจากประเทศศรีลังกานะครับก็น้องก็อยู่ในกล่องเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะใช้วิธีนี้ซึ่งต้องสร้างขึ้นมาใหม่บนตัวยานแม่เลยนะครับใช้แรงงานเยอะเลยใช้ซื้อของซื้อเหล็กอะไรต่างๆทำมาใหม่หมดเลยเพื่อเหตุการณ์นี้โดยเฉพาะนะครับเพราะว่า ทางหัวหน้าทีมที่ดูแลเรื่องการควบคุมช้างนะครับคุณหมอเปียกก็แนะนำว่าอาจจะต้องใช้วิธีที่นิ่มนวลแล้วก็จะฝึกนะครับจะเรียกน้องขึ้นมาในกล่องนะครับเพราะฉะนั้นทันทีที่รถไปถึงคือวันพรุ่งนี้นะครับกำหนดการพรุ่งนี้นะครับ confirm ว่าเราจะไปถึงพรุ่งนี้แต่ว่า ด้วยความที่เราไม่มีเจตนาที่จะตั้งใจจะใช้ยาซึมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆเรียกนะครับหรือว่า ล่อด้วยอาหารนะครับซึ่งเราทำมาแล้วในการฝึกนะครับก็เชื่อว่านะครับหวังว่าน้องจะเข้ามาในกล่องแล้วก็จะมีการ ฝึกให้คุ้นชินนะครับแล้วก็ operation แทนที่มันจะจบอย่างรวดเร็วแบบบูบูหน่อยนะครับมันก็อาจจะต้องใช้วิธีดูว่าน้องคุ้นเคยกับการอยู่ในกล่องชินอยู่ในกล่องเหมือนตอนมุทุก็ซ้อมหลายรอบนะครับกว่าจะเดินทางได้นะครับก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับผมก็อยากจะเล่าแล้วก็อัปเดตให้ทุกคนฟังว่าข้อที่1คือ ช้างพร้อมนะครับตัวน้องพร้อมที่จะเดินทางข้อที่2คือรถภายใน 3-4 ชั่วโมงนี้น่าจะพร้อมแล้วล่ะเพราะว่ากำลังทำงานกันอยู่ตลอดเวลาเลยไม่ได้หยุดเลยทำค้ามคืนเลยนะครับแล้วก็ ทีมงานก็มาครบแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคน ติดตามผมเองก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเวลาเราทำงานแล้วเราจะสามารถที่จะ ถ่ายหรือว่าไลฟ์อะไรได้มากน้อยแค่ไหนเพราะเราก็อยู่ในข้อตกลงกันกับทีมต้นทางและทีมปลายทางว่าระหว่างการทำงานเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราจะมุ่งเน้นที่ความสำเร็จแล้วก็ความเรียบร้อยความปลอดภัยของตัวช้างเป็นหลักนะครับโดยเรื่องของ แน่นอนแหละเราคงเล่าเราคงอัปเดตแต่ว่าเรื่องของการถ่ายหรือการไลฟ์เนี่ยก็ยังอยู่ในกติกาที่เราตกลงกันว่าจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับผมอยากขอความเห็นใจตรงนี้ด้วยทั้งสำหรับของทาง ปางช้างต้นทางแล้วก็ทางเราด้วยที่เป็นทีมทำงานนะครับส่วนอีกอันนึงสำคัญมากก็คือสถานที่ปลายทางที่ ภัทระนะครับเราได้มีการเตรียมที่ริมลำธารไว้ให้กับช้างแล้วแล้วก็ มีช้างพี่เลี้ยงมีควานพี่เลี้ยงที่จะคอยดูแลแต่สิ่งที่ ไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย โดยชัดเจนเลยคือการเปลี่ยนแปลงของน้องเนี่ย ขอย้ำสรุปอีกทีนะครับว่าช้างบ้านง่ายนะครับก็ยังเป็นวิถีของการดูแลแบบมัดย้ายอยู่อาจจะมีบางกลุ่มย้ายยากบางกลุ่มย้ายง่ายนะครับแล้วก็ช้างป่าเนี่ยวัตถุประสงค์ในการย้ายคือเปลี่ยนที่และทันทีที่ย้ายลงรถเนี่ยก็คือปล่อยเลยฟรีอิสระแต่ว่าของน้องเนี่ยเป็น life transition นะครับเป็นการเปลี่ยนรูปแบบชีวิตจากการเลี้ยงแบบอยู่ในคอกมาอยู่ในการมัดย้ายนะครับเพราะฉะนั้นการปรับตัวก็คงจะต้องใช้เวลาช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ แต่เราตั้งใจดีนะครับเราอยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตสำหรับ ดอกแก้วนะครับแล้วก็เชื่อว่านะครับความมั่นใจความเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพสวัสดิภาพสิทธิสัตว์อะไรต่างๆซึ่งเราจะต้อง ค่อยๆนะครับพัฒนาแล้วก็ให้น้องได้รับในถึง ในสิ่งที่น้องควรได้รับในเวลาที่น้องควรได้รับนะครับ